การเกิดเสียงและการเคลื่อนที่ของเสียง สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆสบายดีนะคะ เด็กเคยสงสัยไหมคะว่า เวลาที่เราได้ยินเสียงต่างๆ เนี่ย เสียงที่เราได้ยินนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร และไม่ว่าเสียงจะเกิดขึ้นที่ไหน เสียงเหล่านั้นเดินทางได้อย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน ตามพี่กระต่ายมาเลยค่ะ น้องโอกับพี่จันอยู่ไหนนะ เด็กๆเห็นไหมคะ
อยู่นี่ค่ะ
อยู่ไหนคะ ได้ยินแต่เสียง
อยู่นี่ค่ะ
เด็กๆ คะ ช่วยพี่กระต่ายตามหาน้องโอ จากเสียงที่ได้ยินหน่อยสิคะ ดังมาจากไหน
อยู่นี่ค่ะ
พี่กระต่ายว่าเสียงมาจากตรงนี้นะ อ้าว นี่ไง น้องโอกับพี่จัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กระต่าย
สวัสดีค่ะพี่กระต่าย
แหม พี่กระต่ายเดินตามหาเสียงหวานๆซะเหนื่อยเลยนะคะเนี่ย
แล้วพี่กระต่ายรู้ได้ยังไงคะว่าเสียงมาจากทางไหน
งั้นเราไปดูกันนะคะ ว่าเสียงเกิดได้อย่างไร และเสียงเคลื่อนที่ได้อย่างไร เด็กๆ คะ พี่กระต่ายมีกิจกรรมสนุกๆ ให้ทดลองทำก่อน ก่อนอื่นให้น้องโอและเด็กๆ ลองหลับตาแล้วลองฟังเสียงที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้นะคะ ว่าเสียงที่เราได้ยินมาจากตรงไหน ส่วนพี่จันช่วยพี่กระต่ายทำกิจกรรมด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้ยินเสียงแล้วนะคะ อย่าเพิ่งลืมตานะคะ เสียงที่เด็กๆ และน้องโอได้ยินมาจากทางไหนเอ่ย ลองทายกันดูสิคะ
ทางนี้ค่ะ
เอ้า ลืมตาได้แล้วค่ะ เด็กๆ คะ แล้วเสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
จากเครื่องเคาะค่ะ
แล้วเด็กๆว่า เสียงมาถึงหูเราได้อย่างไรนะ เด็กๆ คะ พี่กระต่ายจะให้เด็กๆ กับน้องโอทำการทดลองสนุกๆ เพื่อหาคำตอบเรื่องนี้นะคะ เราจะทำการทดลอง โดยการเป่าหลอดดูด เคาะส้อมเสียง ดีดเส้นเอ็น ตีกลอง ลองทำดูทีละอย่าง แล้วเด็กๆ ต้องสังเกตให้ดีๆ และอย่าลืมบันทึกผลการทดลองด้วยนะคะสำหรับกลอง ก่อนตี ให้โรยทรายบนกลองด้วยนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หลอดดูดน้ำ กลอง ทรายหยาบโป่ง ส้อมเสียง กีตาร์ อ่างน้ำ เราจะมาทดลองทีละอย่างนะคะ เริ่มจากการทดลองดีดกีตาร์ก่อนเลยค่ะ เด็กๆ ลองสังเกตที่สายกีตาร์เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ
มีเสียงค่ะ แล้วสายกีตาร์ก็สั่นด้วยนะคะ
เด็กๆ สังเกตได้เหมือนน้องโอหรือเปล่าคะ อย่าลืมบันทึกผลการทดลองนะคะ เรามาดูการทดลองชิ้นต่อไปเลยค่ะ กลองค่ะ เด็กๆ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ
ก็มีเสียงค่ะ แล้วหน้ากลองก็สั่นด้วย น้องโอเห็นสายที่สั่นด้วยค่ะ
บันทึกผลการทดลองก่อนนะคะ เรามาดูการทดลองชิ้นต่อไปเลยค่ะ หลอดดูดค่ะ เราต้องเอาหลอดมารีดปลายหนึ่งให้แบน แล้วตัดปลายเฉียงๆแบบนี้ค่ะ แล้วลองเป่าค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
มีเสียงค่ะ แล้วปลายหลอดในปากก็จะสั่นด้วยนะคะ
เด็กๆ สังเกตได้เหมือนน้องโอหรือเปล่า บันทึกผลการทดลองได้เลยนะคะ เด็กๆ คะ ในชีวิตประจำวันเราได้ยินเสียงต่างๆ มากมาย สิ่งที่ทำให้เกิดเสียง เราเรียกว่า แหล่งกำเนิดเสียง เสียงเกิดขึ้น เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงสั่น ถ้าวัตถุสั่นด้วยพลังงานที่มากพอ พลังงานจากการสั่นนี้ส่งมาถึงหู เราจึงได้ยินเสียง เช่น หน้ากลองสั่น หรือสายกีตาร์สั่น หรือลิ้นของหลอดดูดสั่นทำให้เราได้ยินเสียง เด็กๆ สงสัยไหมคะ ว่าเสียงมาถึงหูเราได้อย่างไร
นั่นสิคะ น้องโอสงสัยว่าที่พี่กระต่ายให้น้องโอหลับตาฟังเสียง แล้วทำไมถึงได้ยินเสียงรอบๆตัวเราล่ะคะ
เด็กๆ คะ ไม่ว่าเราจะอยู่ด้านใดของแหล่งกำเนิดเสียง จะเป็นด้านหน้า ด้านหลัง สูงหรือต่ำกว่าแหล่งกำเนิดเสียง ก็ได้ยินเสียงทั้งนั้น แสดงว่าเสียงผ่านอากาศได้ทุกทิศทาง รอบแหล่งกำเนิดเสียง เราลองเคาะส้อมเสียงแล้วนำไปแตะที่ผิวน้ำทันที แล้วลองสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นดีๆ นะคะ เด็กๆ กับน้องโอจะสังเกตเห็นว่าส้อมเสียงส่งพลังงานจากการสั่นไปยังน้ำออกไปทุกทิศทาง แต่เสียงไม่ได้แผ่เป็นวงกลมเหมือนที่เห็นบนผิวน้ำ แต่เสียงแผ่ไปทุกทิศ ใครไม่ได้ยินเสียงกลองที่พี่จานตีบ้างคะ ได้ยินกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ แล้วเสียงนี้ล่ะคะ ใครไม่ได้ยินบ้าง ได้ยินกันทุกคนเลย มีใครไม่ได้ยินบ้างไหมคะ ได้ยินกันทุกคนนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ด้านใดของแหล่งกำเนิดเสียงก็ได้ยินเสียง เสียงจะถ่ายโอนพลังงานผ่านอากาศที่เป็นตัวกลางของเสียงไปถึงหูของเรา เราจึงได้ยินเสียง เสียงต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ เสียงจากแหล่งกำเนิดเสียง เมื่อผ่านอากาศมาเข้าช่องหู จนถึงเยื่อแก้วหู จะทำให้เยื่อแก้วหูสั่น และส่งพลังงานไปยังอวัยวะอื่น ๆ ในหู เราจึงได้ยินเสียงค่ะ วันนี้เด็กๆทุกคนและน้องโอเก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆที่ดูอยู่ อย่าลืมกลับไปทดลองทำดูที่บ้านนะคะ แล้วเจอกันคราวหน้า พี่กระต่ายสัญญาว่าจะเอาเรื่องเด็ดๆ มาทดลองกันอีกแน่นอนค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่กระต่าย
วันนี้พี่กระต่าย พี่จานและน้องโอ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย